โอ้หัวใหญ่หัวใหญ่
เอานี่เอานี่ลูกมัน
มา ขุดมันแซงเด้อพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าหาขุดมันแซงจ้า น้ำตะโค้งขึ้นหลาย น้ำบ่ไหลบ่มีปลาพี่น้องพักหาปลาก่อนจ้า
อืมอุ้ย สุด นี่หัวนึงอยู่ใต้นี่ มันเป็นหัวนึงอยู่ใต้นี่นั่นนั่นเห็นแล้ว
นั่นเห็นหัวแล้ว เห็นแล้วห้ามซับ
บริษัทบริษัทฮะไอ้สิ บริษัทกับบันนี่แหละ อืม
อืม
อืม คือหัวบ่ใหญ่ หัวเก่าอักหลักอยู่
หัวเก่าหลายโพดหัวเก่าน่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ
นี่หมองหนึ่ง นี่หมองหนึ่ง แล้วก็นี่หัวหนึ่งนี่นี่ นี่
แดด
นี่ สามหมอง
อืมควบแล้วควบแล้วควบแล้ว
ฮึ โมเมนหัวนั่นเด้นี่
อืมนี่อยู่ทางนี้
อุ้ยนี่แม
อื่ มดังขวบเลย
อุ้ยบ่เห็นบ่เห็นติงนั่นเด้นี่ <laughs> แล้วที่ขุดไปจังไดคือบ่แนมเห็นมัน มันมาทางใด
งัดแล้วหันแตกแล้ว
อืมแตกแล้วดังพวก
อืม
อืมมีแตกตัวนี้แล้วนี่
อืม
อืม เฮ็ดจังไดสิอ้อมไปเห็น
อืม ค่อยๆแงดินออกเรื่อยๆมา
จังซี่ติ บ่ค่อยแล้ว
ยับมาเรื่อยๆ
ต้านบักใหญ่แหละ แตกฟัวเลยว่ะ
อืม
เสียมเนาะ นี่แหละตัวแตกปัว
อืมนั่น
เอ
เอ้
ย้
ยหัวบักใหญ่เลยขาดเคืองขอรอ
หลายหัวเด้นี่อยู่นี่สามสี่หัวเด้
หลายหัวนั่นล่ะ ลงมัน
อืม เอา เอาไปก่อนบักนางปัว
อืม
<laughs> เอากาวไปหยอดเอาเอ้ยเอา กาวไปตัวเอา
อืม ต่อกัน
เฮ้ยเอาเขาเป็นยัง
นี่ต่อกันก็สิได้นี่ประมาณนี้
นี่ ไปต่อกัน
ปาดบอกกันนี่คักเลยนี่ อื ม
รับไป ยังอีกยังอีก
โอ้ พอเคี่ยมันเป็นดอกเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าอันหนึ่งตีแต่ปวดที่
อืม อืม
ที่เดียวกันเด้อนี่
อืมเคี่ยเดียวกัน
เออยังอีกยังอีกยังเหลือ นี่นี่ยังเหลือติงเลย
อือฮึ
อุ้ยบ่เห็นเสร็จแล้ว
ไม่สิกิ่งลงน้ำ
ตะโค้งได้อยู่ไกลๆ
อืม
ปลาโดสวบ
ขุดอยู่น้ำตะโค้งเด้อพี่น้องฟังตะโค้งเลยล่ะนี่ นี่
นางไก่เลยเด้อ
นี่น้ำอยู่ไกลๆนี่
ใส่ล่ะ โอ้นี่
อืม แกะดินออกเพิ่ง
นั่น
โอ้หัวใหญ่อยู่ งามๆเลยจ้ะ
โอ้เขียนนี่แม่
อืม สุดยอดเลยเคี่ย
คักเลยเขียนนี่
เคี่ยเดียวเด้อนี่พี่น้อง
นี่ เขียนเดียว หูยังอีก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 
อืม อืม อืม
ยังอีกยังอีกอีกหนึ่ง
อืม
นี่นี่นี่
เคี่ยเดียว
ยังอีกยังอีกหัวหนึ่งอยู่จีน้อยจีใหญ่
อืม
นี่นี่มันว่านี่
อืมแม่นแม่น
นี่
อืม
โอ้ยบ่ใหญ่ว่ะ นั่น
อืมดู
พอได้อยู่ ปาดว่านเคี้ยนี่แม่
<laughs>
โอ้ พูดน่ะ
เอา
เดี๋ยว
สี่หัวหาหัว
เออว่านเคี้ยนี่แม่
มาขัก
คักเลยว่ะ
เคี่ยเดียวเด้อพี่น้อง
นี่เคี้ยมันน่ะ
อืม อ
อืมื
ม มึงพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้คือเคี้ยมันแต่เว้ย
ขุดมันอยู่เลาะน้ำ
ตัวใหญ่ใหญ่ไหม
อืม
นี่ไหม โอ้ยคือเคี้ยมันแต่เฮ้ยโอ้เคี้ยมันดีๆตัวนี้ ที่ตีนโพ่น
อืม
ที่โยดพักมันโยดเลย เอาเอากระเป๋าไว้กันขุดอยู่ หามันโยดลงไปโทรศัพท์ยังไงลงไปเบิดดิ
มันจะอยู่อยู่บ่ประโยชน์ดอก
เอา
ไปได้ผู้เดียวเด้อพี่น้องไปท้ายไก่บ่ได้ ย่านมันพาพังลงน้ำตะโค้ง เบิ่งบาเตียกไปขุดอยู่
เงียนบ่
ขุดอยู่
เงียนอยู่นะ
ย่านดินพาพังลงน้ำขุด เคลียร์ดินลงน้ำ
เครียดแต่ดิ
เพิ่นว่าเคลียร์ใหญ่ว่าซั่น ขุดอยู่น้ำตะโค้ง
โอ้ยเงียนกับตาบ่ยากนะว่าจะได้
พูนอยู่ในน้ำก็มีพุ่น ใบมันอยู่ในน้ำเต็มเลยพุ่น พุ่นแม่พี่น้อง ใบมันอยู่ในน้ำเต็มเลยพุ่น ต้นไม้มันพังลงไป ดินมันพังลงไป
หัว
อืม
หัวหน่อยหัวใหญ่เด้อ ครับเร็ว
ปลา หลุม
นี่มันมันพังเลยดิ
เออมันพังลงแล้วนี่แต่ว่ามันโอ้น้ำหนักซ้ำนี่มันบ่อันนี้ดอก
คน มันบ่เป็นอย่างดอกมันอัน
เป็นหยังดอก
ดินมันแข็งแล้ว
แมนดินแข็งเลย
อืมซับแล้วนั่น ซับสองหัวเห็นสองสามหัวมันได้อยู่นี่
อืม
อืมเอา
แดดกระซอง
อย่างช่วงนี้มันก็เลย นี่
บ่มีห่ม
นี่บ่เห็น
เบิ่งน้ำเด้อพี่น้องข้างล่าง
น้ำตะโค้งน้ำตะโค้ง
น้ำตะโคงพุ่นเด้
ใช่ล่ะ โอ
ตรง้
ยเนาะจับเบิดแล้ว
อ่า
ดึกทิมแล้วล่ะอันนั้นบ่แม่นดึกทิมนี่
สับโอ
สีกหนึ่งมันอยู่ใน้นี่
ย เป็นหยังคือให้สับ
นี่สีกหนึ่ง
เป็นหยังคือสับคักสับแน่แท้
สับมุนอีเลี่ยแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
ว่ามันย่างอยู่หัวหนึ่ง
หัวมันไหม หัวมันงามงาม
เดี๋ยว มันย่างอยู่หัวหนึ่งเด้อ ก็บ่กล้าไปทางนั้นล่ะย่านมันพาลกตะคู่ อยู่ไกลน้ำพูดเลย
อายุไกลน้ำผู้น่ะเบิ่งเคี้ยมันอยู่ข้างล่างบ่หน่อยเด้พุ่น
เออเห็นแล้ว อู้หัวนี่ใหญ่หัวนี่ใหญ่
นะ เห็นไหม
ไอ้น้ำบกก็จังมาขุด
พุ่นมาย่างหลายเลยพุ่นต้นยูคาทั้งล่าง
มุดโจกเอา
ไปจกเอาไป
นี่หัวนี่ใหญ่เลยนี่
ไปจกเอาไป
นี่หัวนี่ใหญ่เลยนี่
จกเอามัน
ห้ามซับห้ามไปดะ นี่
ค่อยๆค่อยๆเอามาแบบสวยงามป้าบาวเตี่ย
บึ้ม
อุ้ยพี่น้องหัวมัน
นี่
สุดยอดเลยจ้ะ
ถือได้บ่บึ๊บเออ
ตกตกลงน้ำตะโค้งเด้
ไปขึ้นไป
ป้าพี่น้องหัวมัน หัวมันยักษ์จ้ะ
ค่อยๆนั่งเด้นี่
มันแซงยักษ์
ค่อยๆนั่งได้ยันลงตะคงหน่อยดีล่ะ หัวงามขาวสะอาด นี่หัวเดียวนั่นละ
ลงน้ำเหงาใหม่เนาะ
เออ
ยังพี่น้องเบิ่ง <laughs> น้ำเกี้ยมันลงไปพุ่นนะพี่น้องเบิ่งพุ่น
นอนน้ำ
นี่รอน้ำพุ่น โอ้ยเนาะ เป็นแต่มีหัวบ่บัดนี้
ยาก
น้ำในหัวสิบ่กิ่งลงน้ำติหัวมัน
ผ่าน หลังพวก น้ำขึ้นมาหามันเนาะ
น้ำตะโค้งก็ขึ้นแห้ง น้ำมันขึ้นมาหาเขี้ยมันเองดอก
อืม
อืม
ขึ้นบันไดก่อน
อืมเฮ็ดหมองเหยียบนะแม่หมอง เหยียบคุดน่ะ
โอ้กองดากขึ้นไป
<laughs>
เอา ถอยขึ้นไปถึงโน่นไปบนหัวถึงโน่น
มีติงอีกบ่
มันมีอยู่
นั่นเด้
อือหือ มาท่านเป็นหัว เทียนหนึ่งอยู่ตรงต้น
ใบมันหลายอยู่เด้มึง
คือเก่านี่อันเดียวนะ
เออ เคลียร์ละหัว
เทียนเลยหัว
มันหันกับหัวหนึ่งคือกันแต่ว่าใหญ่กว่านี้ ดีแต่ร่มเย็นดี กูที่ฟังตะโค้งเด้อพี่น้อง นี่หัวมันจ้ะ นะ
น้ำแห้งขนาดใช่อยู่
เอ้ย นี่หัวมัน หัวใหญ่งามๆอยู่จ้า มาลุ้นกันจ้าหัวหน่อยหัวใหญ่ไปไหน มันแถวนี้สิเป็นหัวแดงๆมันน้ำ มันน้ำถ่วมบ่เป็นสีทั้งสิ หัวบ่ขาว นี่จ้ะ งามอยู่จ้า นี่เขี้ยเพิ่น นี่เขี้ยใหญ่เด้อค่ะนี่ นี่ มีรุ่นอีกแล้วพี่น้องมีรุ่นอีกแล้ว อยู่ลึกเด้อหัวนี่อืบ โอ้ย ดินออกกัน มีรุ่นมีรุ่น เขี้ยใหญ่กระดอเนาะพี่น้อง หัวสิบ่ใหญ่จังได ใหญ่ ใหญ่กว่าหัวแรกที่เอาให้เจ้าเบิ่งอีกว่า แต่ว่าดิน ดินเหนียว นี่ มาเตี้ยเบิ่งดินอบ
อืม เออ ใหญ่อยู่
ใหญ่ได้สองหัวเขี้ยนี่ สมสมกับเขี้ยเพิ่นนี่บอกอย่างใหญ่นี่ จังว่าข่อยว่าจังใดจังเหลือเขี้ยน อยู่ในในเหงาอยู่ค่ามันก็เลยยั่ง
คนนั้น พวกเขาบ้านทั้งหมดก็พูดได้
จากอืมแดดส่อง อืม มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว น้องงามๆมาอีกแล้วจ้า เห็นบ่พี่น้องแดดส่อง มาอีกแล้วจ้า อีกแล้วอีกแล้ว นี่ จ้ามาเบิ่งสรุปผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง มันที่ขุดได้มื้อนี้จ้านี่ หัวใหญ่ๆงามๆคือเก่าละจ้าพี่น้อง มันสิมีสองสีเด้อพี่น้องตัวนี้สิเป็นมันสงสัยน้ำท่วม เป็นหัวออกเหลืองๆเข้ม หมู่หนึ่งสิออกหัวขาวๆจ้ะ นี่ตัวนี้อยู่มันอยู่เทิงโคกตัวนี้ ตัวนี้สิเป็น หมองน้ำท่วมอืมสีนี่ ไป หัวงามอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แดดร้อนแห้งจ้าสู้แดดบ่ไหว ร้อนแห้งคักเลยพี่น้องมื้อนี้ไอ้ซ้ำนี่ละจ้าผลงานมื้อนี้ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจสาวนางในเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวนางลาพี่ลาน้องไปก่อนละจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า